สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมา test ก่อนส่งงานให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็น cross นะครับผม เป็น cross เข้า สอง ออก สอง ของทางร้าน JKT นะครับ เดี๋ยวจับคู่กับตัว อ่า preamp ตัวรองท็อปนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับนะว่าเสียงจะได้ประมาณไหนนะครับ ตัว cross ตัวนี้นะครับผมจะสามารถปรับ sub bass เนี่ยนะครับผมได้ทั้ง pre และก็ทั้ง cross เลยนะครับนะเดี๋ยวรายละเอียดนะครับมาดูกันครับผม เริ่มต้นจากการมาดูการต่อใช้งานก่อนนะครับ ก็ สัญญาณ Input นะครับผมตัวนี้นะวิ่งมานะครับจากเครื่องเล่นนะครับผมก็มาเข้าช่อง Input ช่อง ซี ดี หรือว่าช่อง aux ปกติเลยนะครับผมแล้วก็ Output ชุด sub นะครับผมจาก Preamp นะครับผมก็มาเข้า Input ตรงนี้นะครับผมจากตรงนี้นะ จากตัว Sub Out ตรงนี้นะครับผมมาเข้าช่อง Input ตรงนี้ แล้วก็ช่อง Front ก็ได้หรือ Rear ก็ได้นะครับผมของ Preamp นะครับก็มาเข้าชุดสายสัญญาณที่ผมทำออกมาตรงนี้นะครับชุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้นะครับผมที่ตัว cross ก็ออกไปเข้า power ขับเสียงกลางแหลมนะครับถ้าใครที่ใช้สี่ channel ก็ต้องไป wire เอานะครับผมก็ wire ออกไปนะครับแล้วก็ตัวนี้ low ก็ไป power ขับ sub เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวลองมา test เสียงกันดูนะครับนะว่าจะได้ประมาณไหนแล้วก็การทำงานเป็นยังไงนะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็ตั้งความถี่กับ gain นะครับผมให้อยู่ตรงกลางก่อนนะอันนี้ผมสลับไมค์ไปใช้ไมค์โทรศัพท์แล้วนะครับพอดีไมค์ที่ติดปกเสื้อมันรับสัญญาณ ความถี่ต่ำไม่ค่อยดีนะครับ โอเคทีนี้ก็เริ่มได้เลย
รีดริเรไรกล่อมเรือไพรกล่อมใจชาวทุ่ง
นะครับ
กรุงที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่หอมไกลอย่างสาวเมืองฟ้า การพูดการจาก็ท่าแก่ก็ท่าแท้ของเรา
เราตัดความถี่ตรงนี้นะครับ หมุนไปสุดนะครับหมุน หมุนตามเข็มสุดก็คือเอาโทนกลางแหลมถ้าอยากได้โทนความถี่กลางปน
ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้ดี เกี่ยวข้าวเป็นท่า
mid low เข้ามาต้องหมุนกลับไปนะครับ
ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้า
ลูกเคาะก็จะแน่นชัดขึ้นนะครับ
หรือเปล่า น้องเกลียดคนเมาชอบเจ้าชู้
เดี๋ยวผมเบานิดนึงเพื่อที่จะได้ยินเสียงผมพูดนะครับ
เกลียดผู้ชายหลายใจ
ทีนี้ชุด sub นะครับผม
ถ้าอยากดูตัวเปิดห้องทัวร์เข้าจองกันได
เราตั้งความถี่เอาตั้งความแรงเอาไว้ตรงกลางนะครับแล้วก็ความถี่ตรงกลาง
้
เปิด
พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามา
ขึ้นมา อ่ะถ้ามันแรงเกินก็เบานะครับ
น้องจะทาแป้ งรอ
ความถี่ตรงนี้เราก็สามารถปรับได้นะครับเอาแข็ง
ช่วงนี้ทาแป้งรอหน้าขาวๆเลยนะคะ
เอานุ่มๆนะครับ อ่านะครับ
รีดริเรไรกล่อมเรือไพรกล่อมใจชาวทุ่งเสียงกริ่งกรุงที่คอควาย
ความถี่นุ่มๆแน่นๆนะครับ
บอกความหมายบ้านนา กลิ่นแก้มชาวไพรไม่ห ไกลอย่างสาวเมืองป่า การพูดการจาก็ค่าแก่เพราะท่าแท้ของเรา
ปรับความถี่ปรับความดังได้ทั้ง
ใครจะมาเป็นแฟนต้องให้เห็นเกี่ยวข้าวเป็นหรือเปล่า
ตัว pre แล้วก็ตัว cross เลยนะครับ
ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกลียดปลาร้าหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ
ถ้า เราอยากได้ความถี่ไหนนะครับ ก็ boost เอาที่ pre คัดเอาที่
ถ้าอยากรู้ตัว
pre ได้นะครับ
เปิดหลังครัวเข้าจองกันได้
อ่านะครับ
พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้งรอ
นะครับผม pre preamp ตัว รองท็อปนะครับเมื่อจับคู่กับตัว cross ตัวนี้นะครับผมผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดความหนักความแน่นจะดีกว่าตัวท็อปนะครับจะดีกว่าตัวท็อปที่เป็นหน้าสีทองนะครับแต่ตัวท็อปมันจะได้จบในตัวเดียวก็คือมี cross เบสในตัวนะครับผมก็ราคาอยู่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในเรื่องของตัวท็อปนะแต่ตัวนี้อยู่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บวกด้วยอ่าตัวนี้อีก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับผมแต่ว่าในเรื่องของรายละเอียดลูกเล่นอะไรพวกนี้มันจะจะจะทำได้เยอะกว่าตัวท็อปนะครับผมราคาก็จะสูงกว่าหน่อยนึงนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากได้แนวประมาณนี้เดี๋ยวไปจบคลิปกันครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวตัว cross และก็ตัวปรีโมของทางร้าน JKT นะครับตัวนี้ก็เป็นของลูกค้าแล้วนะครับตัว cross นะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะจะส่งไปให้ลูกค้าเลยนะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับตัว cross ตัวนี้ราคาอยู่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับโอนเงินจะส่งให้ฟรีนะครับมีประกันพังซ่อมฟรีให้ตลอดใช้งานนะครับลูกค้าท่านไหนที่อยากได้งานประมาณนี้นะครับเบสแน่นๆหนึบๆประมาณนี้นะครับรถลงพื้นนะครับผมเจาะกระบะนะยิงหน้ายิงหลังเล่นได้หมดเลยนะครับหรือว่าต้องการที่จะให้เสียงกลางพุ่งๆนะครับผมตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะครับนะตัดความถี่ได้ละเอียดเห็นผลชัดเจนแน่นอนนะครับผมลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องต่อกับตัว pre ของ JKT นะครับลูกค้ามี preamp อยู่แล้วนะครับสามารถเอา cross ตัวนี้ไปต่อใช้งานได้เลยนะครับนะเอาไปต่อพ่วงกับตัว cross ไอตัว pre ของลูกค้าได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบในบ้านนะครับผมชุดเครื่องเสียงรถยนต์ฟังในบ้านหรือว่าจะเป็นชุดเครื่องเสียงที่ติดตั้งอยู่ในรถชุดเล็กชุดใหญ่นะครับเล่นได้หมดเลยนะครับเป็นระบบสองทางนะก็คือกลางแหลมหนึ่งทางแล้วก็ sub bass หนึ่งทางนะครับผมก็ลูกค้าท่านไหนสนใจแจ้งเข้ามาได้เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับผมเบอร์โทรนี้เบอร์โทรเดียวนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ